พระเอกน้องเอ็ดเพชรดาราจากบ้านบัวหลวง พร้อมด้วย นางเอกน้องป้ายดุษฎี นางเอกผู้พี่ของน้องโฟก ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับเวลาแสดงยังมีกันอีกยาวนานคืนนี้
คนจนจนรักหน้ามน ใจจริง
เสียงปรบมือสักครั้งพี่น้อง
โอ้แม่ ยอดหญิง อย่านิ่ง ดูได้
คน ดีๆแม้นไม่มี อะไร ถ้ารักจริงจากใจ ก็จะได้ รักไปครอง
ทำยังไงน้องพี่จะได้ เกี่ยวดองเพราะพี่ไม่มี เพชรทอง จะให้น้องสมนา
ยามเราจนต้องดิ้นรน สหา แม้ขัดสนเงินตรา รอวันวิวาแสนชื่น
มารักคนจนจนหลีกไม่พ้นคนนินทา
จะรักปาชีวาปรารถนารักยังยืน
เจ้านอนห้องแอร์พี่นอนแค่ทั้งคืน
จะเป็นไรไป ถ้าใจเรากลมกลืนถ้ารักแท้ยั่งยืนน้องไม่เป็นอื่นรักนา
จะรักเธอคนเดียวไม่แลเลี้ยวหญิงอื่นใด
กลัวรักนานนานไปกลัวพี่ชายจะเบื่อรา
อย่าหวั่นไปเลยสามเชยมองตา
พี่เอ็ดเจ้าชู้ น้องรู้เจตนา
ขอจูบพิสักคราก่อนวันวิวาเถิดเอ๋ย หอมสบายตัวไม่สูง
รับรางวัลด้วยนะคะ
ไปไหนอ่ะอ๋อ
อ้าว ออกมาแล้วไปไหนกันเนี่ย
พร้อมด้วยน้องปังคุณโต
แหม อิจฉาคุณหนูจังเลยอะ
ขอบคุณรางวัลออนไลน์ด้วยนะครับที่มอบให้กับน้องป้ายน้องเอ็ดของเรานะครับ
ขอบคุณนะคะ
รับให้เต็มที่พี่ยืนอยู่ มารักคนจนจนหลีกไม่พ้น
คุณพี่แอน
คนนินทา
จะรักปาชีวาปรารถนารักยั่งยื
เนี่ย จะนอนห้องแอร์พี่นอนแค่กลางคืนผมครับ
จะเป็นไรไป ถ้าใจเรากลมเกิน ถ้ารักแท้ยังยืน น้องไม่เป็นอื่นหรอกนะ
จะรักเธอคนเดียวไม่แลเลี้ยวหญิงอื่นใด
กลัวรักนานนานไปกลัวพี่ชายจะเบื่อรั
ครับ อย่าหวั่นไปเลยสามเคยมองตา
ก พี่เองเจ้าชู้ น้องรู้
ข
เจตนา
อ
โอ้โห ห่วงรางวัลมากกว่าผู้หญิงอีก
หยุดแป๊บนึงนะ
ไม่เป็นไรเขารักเราเดี๋ยวเขาก็มาแบ่งให้
อ๋อ
ใช่ ขอบคุณครับนี่มืออยู่นี่มือเอาก็ตรงมือจ้ะขอบคุณจ้ะ
ไม่ปฏิเสธด้วย
ร้องถึงไหนแล้ว
เจ้าชู้หรือเปล่า
ร้องถึงไหนแล้วล่ะ
รู้ ลองรู้เจตนาแล้ว
ขอจุมพีสักครา ก่อนวันวิวาห์เถิดเอ่ย เดี๋ยวไปหอมแป๊บนึง
จ้ะโอ้
มาแล้วครับทางด้านคุณหญิง
แหม
แม่เดี๋ยว
คุณแม่ คุณแม่
น่าเกลียดที่สุด อยู่เฉยๆเลย กลับบ้านเจอดีแน่
ทำไมไม่บอกเลยจ๊ะ
นี่มึงคิดจะทำอะไรให้บุญนำ มึงกล้าดียังไงมาแตะต้องเนื้อตัวลูกสาวกูฮะ
แม่ตบหน้าบุญนำนะบุญนำไม่โกรธหรอก บุญนำนะรู้ตัวว่าบุญนำเป็นคนจนแต่ว่า บุญนำเกิดมาไม่เคยรักใครจนมาเจอวาสนา ขอให้บุญนำได้รักกับวาสนาเถอะครับแม่บุญนำให้สัญญาเลยบุญนำจะทำงานเก็บเงินมาดูแลวาสนาไม่ให้วาสนาลำบากเลยครับ
โอ้จริงๆค่ะคุณแม่
ตายแล้วเดี๋ยว จะทำงานเก็บเงินเลี้ยงดูลูกสาวกู
ใช่จ้ะ
พูดอย่างนั้นเหรอ <laughs> ทุย
คุณแม่
ไอ้นำ อย่าหาว่ากูดูถูกเลยนะ อย่างมึงเนี่ยนะ ถ้าหางานทำได้เงินเดือนสักเท่าไหร่กันเชียว นะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะลูกสาวกูเนี่ยนะ แค่รองเท้าสักข้างหนึ่งอ่ะมึงมีปัญญาซื้อให้ลูกกูหรือเปล่า
คุณแม่
โอ้โห ยิงเอาลูกกูไปอ่ะให้ลูกกูไปอดอยากกับมึงด้วยสิอีนำ จะบอกไว้เลยนะ ลูกสาวของกูคุณหญิงหนอบทิงนองหน่อยเนี่ยนะจะบอกไว้เลย ไม่มีทางที่จะลดตัว ไปอยู่กับไอ้พวกจนๆอย่างพวกมึง
ไม่จริงนะ
เพราะฉะนั้นแล้ว ฟังเอาไว้นะ ถ้าหากว่ากูคุณหญิงหนอบทิงนองหน่อยคนนี้เห็นว่ามึงมายุ่งเกี่ยวกับลูกสาวของกูวาสนาอีกแล้วหรอก็ เลือดหัว เอาจากหัวมึงแน่ไอ้นำจำเอาไว้
คุณแม่ คุณแม่
แม่ เข้าบ้าน
บุญนำ
แม่บอกว่าให้เข้าบ้าน
ความรักของเจ้าหนุ่มบุญนำ
โอ้
มีอุปสรรคซะแล้วนะครับพี่น้องชมบทบาทจากน้องเน็ตกันต่อ
ย